สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก เห็นหน้าไพ่ก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าพี่จะมาอัดคลิปต่อเกี่ยวกับคลิป เจ็ดสิบแปด ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะเอ่อก็คราวนี้ก็จะเป็นไพ่อัศวินถ้วยใช่ไหมคะคราวที่แล้วเป็นมหาดเล็กถ้วยนะคะแล้วก็เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นไพ่ชุดโรแมนติกทารอตสำหรับการห่างหายมานานน้องๆที่ตามกันอยู่ก็คงจะทราบนะคะพี่เจ็บคอนะคะก็เลยฟื้นตัวช้านิดหนึ่งนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะเราก็มาดูความหมายไพ่กันดีกว่าสำหรับไพ่มหัดไม่ใช่มหาดเล็กขอโทษพูดผิดค่ะสำหรับไพ่อัศวินถ้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครเปิดไพ่นะคะแล้วถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าแล้วได้ไพ่ อัศวินถ้วย ถือว่ากลับนะคะ คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าธรรมชาติของอัศวินเขาจะมีการเวียนไปเวียนมาใช่ไหมคะคือวนไปวนมาอะไรอย่างนั้นดังนั้นในไพ่อย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่าถ้าเกิดเราถามถึงคนรักเก่าจะกลับมาไหมก็ต้องถือว่ากลับ แต่ถ้าเกิดน้องๆบอกว่าแล้วถ้าถามถึงคนรักใหม่จะมีไหมมีคือไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่ทั้งคนรักเก่าแล้วก็คนใหม่ก็มีเข้ามาพร้อมกันแต่ในขณะเดียวกันนะมันต้องขึ้นอยู่กับว่าน้องจะเลือกอะไรนะคะถ้าเกิดน้องเลือกที่จะแบบ เอ่อเหมือนกับเลือกที่จะรับคนเก่าคนใหม่เนี่ยบางทีเราก็อาจจะไม่ได้สนใจนะคะก็จะเลยดูเหมือนกับว่าเอ๊ะเราเหมือนไม่เห็นเจอจริงๆเจอนะแต่บางทีเราอาจจะไม่ได้สนใจหรือบางทีเขาอาจจะไม่ใช่สเปคเราแบบนั้นก็ได้นะคะก็เลยอาจจะทำให้ความสนใจมันลดลง ทีนี้นะคะก็ต้องบอกว่า ในการกลับมาเนี่ย ถามว่ากลับมารักกันเลยไหมมันต้องดูไพ่รอบข้างประกอบเป็นเพราะว่าในบางทีเขากลับมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะกลับมารักกันซะทีเดียวกลับมาเช็คเรตติ้งก็มีกลับมาเพราะเหงาตอนนี้ไม่มีใครกลับมาก็ได้ดังนั้นก็ต้องดูไพ่รอบข้างว่าไพ่มันสวยไหมถ้าไพ่มันไม่สวยเนี่ยก็ จะทำให้แบบบอกว่ากลับมาเป็นเพราะว่าจะกลับมาคืนดีกันเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพียงแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอเป็นไพ่หัวตั้งใช่ไหมคะมันก็จะเอื้อให้ว่าโอเคมีโอกาสกลับมานะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าไพ่ใบนี้ อัศวินถ้วยถ้าหัวกลับแล้วเนี่ย ง่ายๆนะคะการกลับมา กลับมาก็เป็นเพราะว่าเช็คเรตติ้งอย่างแท้จริงและกลับมาก็เพื่อหวังในเรื่องเกี่ยวความสัมพันธ์ทางเพศแล้วก็แก้เหงาอะไรต่างๆของจริงคือตรงนี้ถ้าเกิดว่าไพ่อัศวินถ้วยหัวกลับแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องดูไพ่รอบข้างเลยว่าไพ่จะดีหรือไม่ดีเป็นเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยกลับมาก็มีแต่ทำให้เราเสียใจนะคะคือไพ่หัวกลับมันจะง่ายตรงนี้นะคะบางทีเราแทบจะไม่ต้องดูความหมายของแบบเอ่อไพ่รอบข้างเลยนะคะแต่ถ้าเกิดส่วน ส่วนถ้าเกิดไพ่หัวตั้งเนี่ยน้องๆอาจจะต้องมองรอบข้างนิดนึงว่ามันดีหรือไม่ดีประการใดนะคะเอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่เจ็ดสิบแปดใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะ กับไพ่ใบนี้นะคะอัศวินถ้วยนะคะเอ่อถ้าเกิดชอบยังไงนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอ่อ kratibnoi trendytarot ได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไม่ได้อัดคลิปมานานพูดตะกุกตะกักต้องขอโทษด้วยค่ะ